ใช้สิ่งนี้ฝ้ากระขึ้นแน่นอนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเวลาฉันไปซื้อครีมบางยี่ห้อในอินเทอร์เน็ตหรือครีมที่ขายตามร้านค้าต่างๆเขาก็มีองค์การอาหารและยาเขียนไว้ว่าตรวจสอบแล้วแต่ทำไมพอใช้ไปเสร็จปุ๊บมีฝ้าขึ้นนะครับผมจะบอกความลับให้อะข้อที่1นะครับถ้าคุณสังเกตดูนะครับเวลาคุณใช้ครีมอะไรก็ตามแล้วหน้าขาวเร็วฝ้าลดเร็วภายใน7วันให้คิดก่อนเลยว่าเขาน่าจะมีสารอะไรบางอย่างเช่นสเตียรอยด์ ที่ทำให้ฝ้าจางลงหรือหน้าขาวขึ้น 2นะครับให้สังเกตต่อว่าหน้าเราเริ่มแห้งไหมถ้าหน้าเราเริ่มแห้งโดยเฉพาะหลังล้างหน้าใหม่ๆเริ่มมีริ้วรอยใต้ตาจากสมัยก่อนไม่เคยมีมาก่อนเลยเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ย ครีมที่เราใช้ที่ทำให้หน้าขาวเนี่ยมันเริ่มทำให้หน้าเราบางลงข้อที่3คือใช้เกิน1เดือนแล้วรู้สึกว่ามีเส้นเลือดเล็กๆขึ้นบนหน้าแสดงว่าหน้าบางต่อเนื่องจริงๆนะครับแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยพยายามสร้างเส้นเลือดเล็กๆขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายความชุ่มชื้นให้กับผิวเพราะโดยปกติเนี่ยผิวจะสามารถเลี้ยงความชุ่มชื้นได้โดยการเขาเรียกว่าแพร่มอยเจอไรเซอร์ขึ้นมาแต่ตอนนี้มันไม่พอแล้วเพราะผิวมันบางแล้วแห้งมากก็เลยสร้างเส้นเลือดเล็กๆดังนั้นใครก็ตามเห็นเส้นเลือดเล็กๆบนหน้าซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้าเริ่มแดงนะครับโดนแดดนิดหน่อยแล้วหน้าเริ่มแดงอากาศร้อนแล้วหน้าเริ่มแดงซึ่งสมัยก่อนไม่เป็นให้บอกได้เลยว่าหน้าคุณเริ่มบางมากๆแล้วแล้วที่สำคัญคือก่อนหน้านี้ไม่เคยมีฝ้ามาก่อนอยู่ดีๆหน้าขึ้นฝ้าขึ้นกระแบบชัดเจนเลยโดยเฉพาะหลังจากหยุดยาหรือครีมที่เราใช้บนหน้าเนี่ยสมมติเปลี่ยนยี่ห้อปุ๊บหน้าหมองคล้ำลงเลย ฝ้าขึ้นชัดเจนผมบอกได้เลยว่าคุณโดนของเขาแล้วนะครับหลายคนบอกว่าอ้าวเขาก็มีเลขอย.นะครับมันมี2แบบครับอย.ปลอมกับ2คือเป็นอย.จริงแต่อย.ตรวจเฉพาะครีมล็อตแรกเท่านั้นแต่ล็อตถัดมาเขาไม่ได้ตรวจถูกต้องไหมครับดังนั้นบางบริษัทก็แอบใส่ ยาสเตียรอยด์หรือยาบางอย่างที่ทำให้หน้าขาวเข้าไปแล้วผลสุดท้ายเราใช้นานๆก็เลยทำให้หน้าบางแล้วที่ซวยกว่านั้นก็คือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเวลาเกิดฝ้าขึ้นแล้ว ไม่หายตลอดชีวิตนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวเนี่ยมีคนโฆษณาบอกว่าใช้ครีมนี้ลดฝ้าใน7วันรักษาฝ้าหายขาดผมบอกว่าไม่มีผมการันตีเรื่องนี้ได้เลยไปดูทุกงานวิจัยจะเขียนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นครีมเลเซอร์หรือผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามนะครับจะลดฝ้าได้แค่ 50-80% เท่านั้นดังนั้นเวลาที่ผมเปิดคลินิกผมเจอคนไข้แบบนี้ผมจะรู้สึกแบบหลับตาแป๊บนึงแล้วก็ ทำยังไงดีนะถึงจะช่วยเขาได้เราก็จะดูว่าถ้าเขาเป็นน้อยๆอ่ะงั้นพี่ใช้นะครับครีมทาฝ้านะครับอย่างเดียวไปก่อนนะครับแต่ถ้าเขาเป็นเยอะมากผมจะใช้ยาทาฝ้าครีมทาฝ้ากับยาทาฝ้าไม่เหมือนกันนะครับครีมทาฝ้าก็จะเป็นพวกเวชสำอางลดการสร้างเม็ดสีผิวเพราะว่าเขาเป็นน้อยเราแค่ทำให้เขาเนี่ยไม่เพิ่มมากขึ้นไม่หนาขึ้นแต่ถ้าเขาเริ่มเป็นหนาแล้วเราจะให้เขาใช้ยาทาฝ้าเช่นกลุ่มไฮโดรควิโนนแบบนี้นะครับซึ่งปกติผมจะใช้ไฮโดรควิโนนประมาณ 2-4% ขึ้นอยู่กับความหนาของฝ้านะดังนั้นใครก็ตามนะครับมีคลินิกใกล้บ้านก็สามารถปรึกษาคลินิกผิวหนังหรือคลินิกความงามใกล้บ้านได้นะครับส่วนใครก็ตามที่ไม่ค่อยสะดวกนะครับเราก็สามารถลองรักษาเองก็ได้ครับแต่แนะนำว่าให้เริ่มใช้จากครีมเวชสำอางก่อนอย่างเช่นที่คลินิกผมเนี่ยผมจะบอกคนไข้ว่าเราเริ่มแบบนี้ก่อนนะถ้าเป็นไม่เยอะนะเปลี่ยน ครีมก่อนให้ใช้ Moisturizer Intensive Cream ทาเข้าไปเยอะก่อนนอนเพื่ออะไรเพื่อทำให้ Moisturizer เนี่ยไปทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นและค่อยๆสร้างชั้นผิวขึ้นมาเป็นปกติแล้วผิวแข็งแรงอันที่2คือก่อนนอนให้ทาครีมทาฝ้านะครับอย่างเช่นพวก anti melasma ต่างๆนะครับทาเข้าไปเพื่อกดเม็ดสีผิวให้จางลงภายใน3เดือนแล้วเสร็จปุ๊บทุกวันก่อนออกจากบ้านให้ทากันแดดหนาๆเท่ากับเหรียญ10 บาทนะครับทาเข้าไปนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้แสง UV เนี่ยมากระตุ้นให้ฝ้าเนี่ยเข้มขึ้นนะครับถ้าใครอยากดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับให้พิมพ์คำว่าฝ้าแล้วขอทีมงานผมดูใน inbox ว่าที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวไหนแล้วทุกคนสามารถไปลองหาดูซิว่ามีผลิตภัณฑ์แบบนี้หรือใกล้เคียงที่มีส่วนผสมเหมือนกันบ้างนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับผมอยากจะบอกว่าอย่าเชื่อโฆษณาทุกโฆษณาที่บอกว่าสามารถรักษาฝ้าหายขาดหรือใช้ครีมตัวนี้หน้าขาวเร็วใน7วันเพราะผลสุดท้ายเราจะได้หน้าขาวพร้อมกับหน้าบางและฝ้ากระมากขึ้นตามมาด้วยนะครับรักทุกคนนะครับใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ